สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็แวะมา หาของทีมงาน นุสรันโยธา แล้วก็อัปเดตการทำ ตลิ่งคันนะครับ กั้นน้ำนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปก่อนเป็นฝั่ง อีก โซนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งแถว ของอบต.เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ในหมู่ ของที่สี่ถ้าไม่ผิดที่ผมถ่ายนู้นก็เป็นหมู่ที่ หนึ่งนะครับ นี่ก็ เสร็จไป ฝั่งหนึ่งแล้ว ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ดี ทู กำลัง วิทน้ำอยู่ เพราะว่าถ้าไม่วิทน้ำ มันจะทำ ขั้นด้านล่างไม่ได้ จะตั้งแบบแล้วก็ มันจะไม่ติดครับ มีน้ำ มันก็สิบสองนาฬิกาเที่ยงอยู่โชเฟอร์ เขาออกไป ที่ไหนเมื่อกี้ถามอันนี้ก็เป็น เด็กออยเลอร์นะครับ กำลังวิทน้ำอยู่ เข้ามาเมื่อกี้แกบอก โชเฟอร์ออกไปที่ไหน ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะไป หาเพื่อนนะ ฝั่งนี้ก็น่าจะประมาณ หนึ่ง หรือว่าห้าร้อยเมตรอ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน มันจะรวมกันเป็นหนึ่งกิโลกันฝั่งนู้นก็ห้าร้อยน่าจะห้าร้อยเหมือนกันนะฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่ง น่าจะหนึ่งกิโลครับห้าร้อยกับห้าร้อย ฝั่งนี้ ห้าร้อยที่ผมยืนนะ ฝั่งนี้ก็เหลือแค่ โรยหิน เรียงหินใส่ในแบบครับ เมื่อวานก็เพิ่งตอก เสาเข็ม เสร็จวันนี้ก็น่าจะวางแบบได้แล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ คร่าวๆประมาณอ่า สามนาทีครับ ไม่ก็ห้านาที อ่าตอนนี้ก็ฝีมือเด็กออยเลอร์นะครับก็พอใช้ได้อยู่ อ่า ถือว่าอ่า ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องฝึกกันบ่อยๆนะครับให้ชินมือครับ แล้วก็เจอหน้างานแบบ อื่นๆบ้างครับก็จะชำนาญไปเองครับ คนเราก็ถ้าทำอะไรบ่อยๆซ้ำๆนะครับกล้ามเนื้อของเราก็จะ จดจำนะครับแบบหลับตาก็ยังทำได้นะครับถ้าพูดถ้าในทางทฤษฎีนะครับของวิทยาศาสตร์นะครับเขาบอกอย่างนั้นนะครับ เหมือนนักกีฬานะครับที่ผมผมจะยกตัวอย่างเหมือนนักกีฬานะครับที่เขาเตะบอลนะครับหรือไม่ก็กีฬาต่างๆครับ กล้ามเนื้อของเขาก็จะจดจำนะครับเพราะเขาชินการอยู่แบบนั้นนะบ่อยๆครับเตะ ระยะไกลเท่าไหนต้องใช้แรง กี่ กี่แรงถึงจะถึงที่เป้าหมายวางไว้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับต้องฝึกบ่อยๆนะครับกำลังมือนะครับ ความเบาครับ หนักมือ แบบไหนเท่าไหร่ ถ้าพยายามก็ไม่เกินความสามารถนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็น้ำก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จะมาอัปเดตเวลาเขา เทปูนนะครับวางคานเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ถ้าทันครับถ้าผม มาเจอครับพอดีก็จะแวะเข้าครับ อัปเดตให้ชม ทีมงานรุสลันโยธานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ